สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้กับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะวันนี้นะคะครูมีนัดกับนักเรียนนะคะขึ้นในหัวข้อใหม่ก็คือหัวข้อเรื่องกฎหมายทะเบียนราษฎรนั่นเองนะคะก่อนที่จะขึ้น เราจะไปเข้าหัวข้อใหม่นะคะเดี๋ยวคุณครูจะทบทวนนะคะชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนะคะชั่วโมงที่แล้วนะคะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายจราจรนะคะที่ทุกคนนะคะควรปฏิบัตินั่นเองนะคะอันที่หนึ่งนะคะผู้ขับขี่นะคะจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกนิรภัยนะคะก็คือแล้วก็ผู้ที่ขับ รถยนต์ขับขี่รถยนต์นะคะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะคะขณะขับรถนะคะคนนั่งข้างๆก็ต้องคาดเหมือนกันนะคะ อ่าอันที่สองนะคะเขาบอกว่าผู้ขับขี่นะคะรถจักรยานยนต์และรถยนต์เนี่ยต้องไม่ขับขี่รถนะคะขณะ มีอาการมึนเมานะคะหรือมีปริมาณแอลกอฮอล์นะคะในร่างกายเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะอันที่สามผู้ขับขี่เนี่ยจะต้องปฏิบัติตามสัญญาณไฟจราจรนะคะและก็เครื่องหมายจราจรอย่างเคร่งครัดนะคะเช่นถ้าเห็นสัญญาณไฟสีแดงแล้วก็ควรที่จะหยุดรถนะคะหลังเส้นให้รถหยุดนั่นเองนะคะอันที่สี่ก็คือผู้ขับขี่เนี่ยต้องใช้ ความระมัดระวังนะคะ ไม่ให้ชนหรือว่าไปโดนคนที่สัญจรไปมาบนท้องถนนนะคะแล้วก็ต้องให้สัญญาณเตือนคนเดินเดินเท้าด้วยนะคะให้รู้ตัวว่ามีรถมานะคะอันที่ห้าก็คือผู้ขับขี่เนี่ยจะต้องไม่ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะขณะที่เราขับรถยนต์นั่นเองนะคะเพราะจะทำให้เรานั้นไม่มีสมาธินะคะอ่าไม่แล้วก็ไม่ใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือกฎหมายจราจรนะคะที่คุณครูได้พูด ถึงนะคะชั่วโมงที่แล้วนะคะอ่าสำหรับชั่วโมงนี้นะคะคุณครูก็ขึ้นหัวข้อใหม่นะคะหัวข้อที่สองก็คือกฎหมายทะเบียนราษฎรนั่นเองนะคะอ่ากฎหมายทะเบียนราษฎรนะคะก็คือกฎหมายที่เกี่ยวกับทะเบียนนะคะคนเกิดคนตายทะเบียนบ้านการย้ายที่อยู่นะคะและการทำบัตรประชาชนนะคะกฎพวกนี้ที่คุณครูกล่าวมานะคะล้วนแต่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของพวกเรานะคะ อ่ะก่อนอื่นนะคะเรามานะคะ เรียนรู้กฎหมายราษฎรนะคะที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของพวกเรานะคะอันแรกก็คือการแจ้งเกิดนะคะ กฎหมายเขาบอกว่าเมื่อมีเด็กเกิดนะคะจะต้องไปแจ้งต่อนายทะเบียนท้องที่นะคะภายในสิบห้าวันนะคะนับตั้งแต่มีเด็กเกิดนะคะเมื่อนายทะเบียนรับการแจ้งเกิดแล้วนายทะเบียนก็จะออก สูติบัตรให้กับคุณพ่อนะคะที่ไปแจ้งเกิดเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ เวลาไปแจ้งเกิดนะคะคุณพ่อก็จะนำทะเบียนบ้านนะคะไปที่สำนักงานเขตนะคะถ้าต่างจังหวัดก็จะไปที่อำเภอนะคะแจ้งการเกิดว่าในครอบครัวนะคะมีเด็กเกิดใหม่นะคะแล้ว นายทะเบียนก็จะออกสูติบัตรให้กับคุณพ่อนะคะสูติบัตรฉบับนี้นะคะให้ได้แค่ครั้งเดียวนะคะห้ามทำหายนะคะคุณพ่อจะเก็บคุณพ่อคุณแม่จะเก็บไว้เป็นอย่างดีเลยนะคะะในสูติบัตรนะคะเขาก็จะบอกเลขประจำตัวประชาชนของเรานะคะว่าเลข มี เลขอะไรบ้างนะคะแล้วก็ชื่อนามสกุลนะคะเพศหญิงสัญชาติไทยถ้าเกิดในประเทศไทยก็สัญชาติไทยลงไปนะคะเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรพศนะคะ เวลาเกิด เวลาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็บอกคำด้วยนะคะในสูติบัตรนะคะ แล้วก็สถานที่เกิดเกิดที่ไหนนะคะคุณพ่อคุณแม่ชื่ออะไรนะคะ อันนี้คือ รายละเอียดนะคะที่อยู่ในสูติบัตรนั่นเองนะคะถ้าคนไหนลืมว่าตัวเองนะคะเกิดวันที่เท่าไหร่เราก็สามารถขอคุณพ่อคุณแม่ดูจากสูติบัตรนี้ได้เลยนะคะจะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับเราได้นะคะว่าเราเกิดที่ไหนเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ อ่ะอันที่สองนะคะก็คือการแจ้งตายนะคะการแจ้งตายนะคะกฎหมายบอกว่าเมื่อมีคนในครอบครัวนะคะเสียชีวิตจะต้องไปแจ้งต่อนายทะเบียนในท้องที่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะนับตั้งแต่เวลาที่ตายหรือเวลาที่พบศพนะคะเมื่อนายทะเบียนได้ ทะเบียนเนี่ยรับการแจ้งตายแล้วนายทะเบียนก็จะออกใบมรณบัตรให้แก่ผู้ที่ไปแจ้งนะคะะก่อนที่ไปแจ้งผู้ที่ไปแจ้งนะคะเจ้าบ้านเนี่ยสมมุติมีคนตายที่บ้านนะคะเจ้าบ้านก็จะต้องนำบัตรประชาชนนะคะก็คือของผู้แจ้งนี่แหละสองทะเบียนบ้านนะคะของเจ้าของบ้านที่คนตายนั้นอาศัยอยู่นะคะ สามนะคะหนังสือรับรองการตายนะคะของแพทย์นะคะถ้ามีอันนี้ก็นำไปด้วยนะคะก็คือถ้ามีการตายเกิดขึ้นในบ้านนะคะต้องแจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะแล้วก็ยังมีอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้ามีการเกิดเอ่อเกิดการพบศพนะคะ ที่ไม่ใช่ญาติของเรานะคะพบศพตายที่ ป่าอย่างเงี้ย คนที่ เห็นเหตุการณ์คนที่เห็นผู้เสียชีวิตนะคะจะต้องไปแจ้งนะคะกับเจ้าหน้าที่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะนับจากที่เจอศพนั่นเองนะคะ อ่า อันต่อไปนะคะก็จะเป็นอันที่สามนะคะการย้ายที่อยู่นะคะการย้ายที่อยู่การแจ้งย้ายที่อยู่เนี่ยก็คือจะมีการมีสองประเภทก็คือการย้ายเข้าแล้วก็การย้ายออกนะคะการย้ายเข้านะคะก็คือเมื่อมีผู้ย้ายนะคะที่อยู่เข้ามาอยู่ในบ้านเรานะคะให้เจ้าบ้านเนี่ยไปแจ้งย้ายเข้านะคะภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่วันที่มีผู้ย้ายเข้ามานั่นเองอันที่สองก็คือการย้ายออกนะคะก็คือนะคะเมื่อมีผู้อยู่ในบ้านเนี่ยย้ายออกไปอยู่ที่อื่นนะคะเจ้าบ้านก็ต้องไปแจ้งนะคะกับทางสำนักงานเขตเหมือนกันนะคะภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่ มีผู้ที่ย้ายออกนะคะเอกสารนะคะที่ใช้ในการไปแจ้งในการย้ายเข้าย้ายออกก็มีหนึ่งสำเนาทะเบียนบ้านนะคะฉบับเจ้าของบ้านนะคะสองสำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของบ้านนั่นเองนะคะถือไปด้วยเวลาเราไปแจ้งย้ายเข้าย้ายออกนะคะและทีนี้ก็ยังมีอีกกรณีหนึ่งนะคะปัจจุบันนะคะมีการย้ายออกนะคะปลายทางแล้วนะคะย้ายเข้าย้ายออกปลายทางแล้วนะคะเจ้าบ้านเนี่ยหรือว่าตัวแทนเนี่ยต้องแจ้งย้ายออกนะคะภายในสิบห้าวันนะคะการย้าย ที่อยู่เนี่ยสามารถย้ายปลายทางได้นะคะโดยที่ผู้ที่ย้ายที่อยู่นะจะต้องไปแจ้ง ย้าย นะคะต่อนายทะเบียนท้องที่ที่อยู่ ใหม่นะคะที่เราไปอยู่ที่อยู่ใหม่เช่นเราจะย้ายไปอยู่ที่ จังหวัดชลบุรีนะคะเราก็ต้องไปแจ้งย้ายเราอยู่ที่นู่นนะคะเราย้ายไปที่นู่นแล้วก็แจ้งย้ายออกปลายทางที่นู่นได้เลยภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่วันที่เราย้ายเข้าไปที่นู่นนะคะอ่าต่อไปเอกสารที่นำไปด้วยนะคะมันก็จะเพิ่มเติมอีกหน่อยนะคะถ้าเป็นการย้ายปลายทางอันที่หนึ่งนะคะสำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านสองบัตรประจำตัวประชาชนเจ้าของบ้านสามหนังสือมอบหมายจากเจ้าบ้านนะคะอันนี้ก็คือกรณีผู้แจ้งย้ายเนี่ยไม่ใช่เจ้าของบ้านก็ให้เอานำเอาหนังสือมอบหมายจากเจ้าของบ้านเนี่ยไปด้วยอันที่สี่ก็คือบัตรประชาชนของผู้ที่ได้รับการมอบหมายแจ้งย้ายออกแทนเจ้าของบ้านนั่นเองนะคะให้นำไปด้วยอันที่ห้าก็คือบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่ย้ายที่อยู่นะคะกรณีแจ้งย้ายที่อยู่ของตัวเองนะก็ให้ถือไปด้วยนะคะอันนี้คือการย้ายออกปลายทางนั่นเองนะคะ ทางสำนักงานเขตหรือว่าทางอำเภอเขาก็กรมเอ่อหรือว่ากรมการปกครองเขาก็อำนวยความสะดวกนะคะไม่ต้องกลับไปย้ายออกที่บ้านนะคะสามารถย้ายออกปลายทางได้เลยนะคะ อ่าต่อไปอันที่สี่นะคะอันสุดท้ายก็คือการทำบัตรประชาชนนะคะกฎหมายนะคะได้บอกว่านะคะบุคคลที่มีสัญชาติไทยนะคะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนนะคะเพื่อเป็นการแสดงหลักฐานว่าตนเองเนี่ยเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ รวมทั้งไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นด้วยนะคะ ในฐานะที่เราเป็นพลเมืองไทยนะคะ เช่นการรักษาพยาบาล เวลาไปโรงพยาบาลเราก็ถือบัตรประชาชนไปด้วยนะคะ ส่วนมากปัจจุบันนะคะ เวลาเราเข้าไปติดต่อกับราชการนะคะ หรือว่าธนาคารต่างๆนะคะ เขาจะให้ ขอเขาจะขอดูบัตรประชาชนด้วย แม้แต่ไปส่งของที่ไปรษณีย์นะคะ เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ก็จะขอ บัตรประชาชนของเราดูด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือการศึกษาเนี่ยก็ต้องใช้บัตรประชาชนการทำงานนะ รวมถึงการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะต่างๆก็ใช้บัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะคะสำคัญมากนะคะ ถ้าไม่มีบัตรประชาชนนะคะ ผิดกฎหมายนะคะ ถือว่าเป็นคนต่างด้าวนะคะ คนไทยทุกคนนะคะ มาดูนะคะว่าคุณสมบัติของการมีบัตรประชาชน เป็นอย่างไรนะคะ กฎหมายนะคะเกี่ยวกับบัตรประชาชนเขาบอกว่านะคะผู้ที่มีสัญชาติไทยนะคะ ที่มีอายุตั้งแต่เจ็ดปีบริบูรณ์นะคะแต่ไม่เกินเจ็ดสิบปีบริบูรณ์นะคะที่มีชื่อในทะเบียนบ้านนะคะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนโดยสามารถยื่นคำขอนะคะขอมีบัตรประจำตัวประจำตัวประชาชนภายในหกสิบวันนะคะนับตั้งแต่อายุครบเจ็ดปีบริบูรณ์นะคะตัวอย่างเช่นในครอบครัวใครนะคะมีน้องครบเจ็ดปีเจ็ดปีก็จะอยู่ประมาณปสองน้องปสองถ้าใครมีน้องปสองก็แนะนำเลยนะคะมีอายุครบเจ็ดปีปุ๊บถึงวันเกิดปั๊บ ครบเจ็ดปีนะคะนับไปเลยไม่เกินหกสิบวันให้ไปยื่นคำขอมีบัตรครั้งแรกนะคะบัตรประชาชนที่สำนักงานเขตนั้นๆนะสำนักงานเขตใกล้บ้านนะคะถ้าเป็นต่างจังหวัดก็ไปที่อำเภอที่ว่าการอำเภอแต่ละอำเภอได้เลยนะคะ อันที่สองนะคะบัตรมีอายุนะคะบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยมีอายุการใช้งานแปดปีนะคะเราสังเกตดูนะคะบัตรประจำตัวหยิบขึ้นมาดูก็ได้ ตอนนี้พวกเราอยู่ปหกแล้วนะคะได้บัตรประจำตัวทุกคนแล้วนะคะเอาขึ้นมาดูว่าบัตรของเราเนี่ยมีอายุกี่ปีนะคะบัตรประจำตัวประชาชนนะคะมีอายุเจ็ดปีนะคะโดยเขานับตั้งแต่วันที่ออกบัตรนะคะไปจนครบแปดปีบริบูรณ์นะคะเมื่อบัตรหมดอายุนะคะผู้ถือบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยต้องไปขอมีบัตรใหม่นะคะโดยไปยื่นคำขอต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะภายในหกสิบวันนะคะนับตั้งแต่วันที่บัตรหมดอายุนั่นเองไปยื่นที่ไหนก็ไปยื่นที่สำนักงานเขตเหมือนเดิมนะคะถ้าเราอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถไปยื่นได้ที่ ที่ว่าการอำเภอนั้นๆนะคะ อันนี้คือกฎหมายเกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะคะ ในบัตรประจำตัวประชาชนนะคะก็จะมีข้อมูลนะคะของตัวเองก็คืออันแรกนะคะที่สำคัญก็คือเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราสิบสามหลักนะคะเลขประจำตัวประชาชนของเรามีสิบสามหลักนะคะจำไว้ด้วยนะคะของแต่ละคนก็จะมีไม่เหมือนกันนะคะเป็นส่วนตัวของใครของมันเลยนะคะอันที่สองก็จะมีชื่อ นามสกุลของตัวเองนะคะแล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษนามสกุลภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็วันเดือนปีเกิดของเจ้าของบัตรนะคะเป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็เขายังบอกศาสนานะคะคนที่ถือบัตรเนี้ยนับถือศาสนาอะไรถ้าบางคนนับถือศาสนาคริสต์เขาก็จะระบุว่านับถือศาสนาคริสต์คนไหนนับถือศาสนาพุทธก็จะระบุไว้เลยว่านับถือศาสนาพุทธนะคะและที่สำคัญนะคะที่อยู่ในบัตรประจำตัวประชาชนก็คือ ที่อยู่ของเรานั่นเองบ้านเลขที่เท่าไหร่เขาจะระบุไว้เลยนะคะแล้วก็วันออกบัตรวันหมดอายุเขาจะบอกไว้ในบัตรประจำตัวประชาชนนี้เลยนะคะ และทีนี้ก็มีมีบัตรประจำตัวประชาชนนะคะถ้าคนไหนนะคะไปทำเอกสารเกี่ยวกับ ทางราชการนะคะ อะตอนนี้นะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะเวลาเราถ่ายสำเนาบัตรนะคะให้เราขีดสองเส้นเลยนะคะคาด รูปบัตรของเราเลยนะคะแล้วก็เขียนระบุว่า ใช้เพื่ออะไรนะใช้เพื่อการสมัครเรียนเท่านั้น ใช้เพื่อการ ค้ำประกัน กู้ยืมเงินเท่านั้นใช้เพื่อการซื้อรถเท่านั้นก็ระบุให้ชัดเจนเลยนะคะเพื่อเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะนะคะเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะกลัวเขาจะเอาบัตรของเราไปใช้กู้ยืมเงินไปใช้อย่างอื่นนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะเราสามารถแนะนำผู้ปกครองเราได้นะคะถ่ายบัตรสำเนาบัตรทุกครั้งนะคะให้เขียนกำกับไว้เลยว่าบัตรสำเนาบัตรตัวนี้เราจะไปใช้เพื่อการใดนะเขียนไว้เลยนะคะไม่ผิดกฎหมายอันนี้เขาออกกฎมาแล้วนะคะเพื่อความปลอดภัยของเจ้าตัวนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของนักเรียนก็คือกฎหมายราษฎรนั่นเองนะคะจำกันได้ไหมว่าการแจ้งเกิด ต้องแจ้งภายในกี่วันจำได้ไหมคะ อ่าคุณครูหวังว่าพวกเราจะจำได้นะ อ่าแจ้งเกิดภายในกี่วัน อ่าสิบห้าวันแล้วแจ้งเสร็จเขาออกใบอะไรให้คะ แจ้งเกิดนะคะเขาจะออกใบสูติบัตรให้แจ้งเกิดภายในสิบห้าวันแล้วเจ้าหน้าที่นะคะนายทะเบียนก็จะออกใบสูติบัตรให้แจ้งตายนะคะ แจ้งตายให้แจ้งภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะเราไปแจ้งเสร็จแล้วนะคะเจ้าหน้าที่เขานายทะเบียนเขาก็จะออกใบมรณะบัตรให้ว่าคนนี้ตายแล้วนะคะตายวันที่เท่าไหร่เป็นลูกเป็นบุตรของใครนะคะรายละเอียดก็จะอยู่ในใบมรณะบัตรนี้นะคะ ต่อไปการย้ายเข้าย้ายออกอย้ายภายในกี่วันอันนี้เราต้องรู้นะคะ กฎหมายที่ออกมาทุกฉบับนะคะคนไทยทุกคนจะบอกว่าเราไม่รู้กฎหมายไม่ได้นะคะเราต้องรู้ย้ายเข้าเราย้ายเข้าไปอยู่ต้องย้ายภายในสิบห้าวันย้ายออกก็สิบห้าวันนะคะปัจจุบันนี้นะคะทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้อำนวยความสะดวกให้เรานะคะมีการย้ายออกปลายทางได้นะคะเราจะไปอยู่ที่ไหนก็สามารถย้ายได้เลยนะคะแค่ถือสำเนาทะเบียนบ้านไปแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอบขอบใจนักเรียนนะคะที่ตั้งใจฟังนะคะถ้านักเรียนคนไหนนะคะไม่เข้าใจนะคะก็สามารถเข้าดูอีกรอบนะคะ ได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะเจอกันชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ